สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ไร่สอนค่านะครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งความเสียหายของบักสีดานะครับ เป็นภัยธรรมชาติหรือมันเป็นแบบไหนนะครับเนาะ ว่าน้ำท่วมก็ท่วมอยู่แล้วครับ ฝนก็ตกดี นี่ครับสาเหตุ นี่ครับ ตอนห่อก็ห่อยางต้นนี่สิเขียวสดใส พอตอนห่อแล้วลูกขนาดนี้ฝนก็เร่งมานี่ นี่ครับ ถือว่าเสียหายหมดเลยนะครับ เสียหายทั้งแปลงนะครับ ต้นเหลืองนะครับ ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติ 300 ต้นครับอยู่นี่ ฝนตกลูกก็แตกแบบนี้ครับ ลูกเสียหมดแล้วครับ ถึงได้ก็บ่ รสชาติมันสิจืด เพราะว่าน้ำมันขังแน่ ทุกปีก็เป็นมา ปีนี้เป็นหนักนะครับ ขนาดย่างยังล้มปึดๆ บ่มีเวลาสิแห้งเลยครับ ตกตลอด หมากสิออกสีนี่ หมากก็เข้าตรงจำนวน 3 ลูกโล ห่อไว้เพื่อว่าได้ 3 ลูกโล พ่อค้าพ่อหยังสั่งไว้ เอา 3 ลูกโล 4 ลูกโล ก็เฮ็ดตาม แต่ว่าภัยธรรมชาติเนาะครับเนาะ นะครับ น้ำแถวนี้ขึ้นเบิด ขังไว้เบิดแล้วครับเนี่ย คงต้องตัดออกครับทีนี้ ตัดยกร่องใหม่นะครับ ยกร่องใหม่บัดนี้ ปลูกใหม่ ยกร่องใหม่ จั่งใดมันพลาดไปแล้ว เป็นภัยธรรมชาติ ฝนตก หมู่เพิ่นปลูกอะครับ น้ำขัง ใบหล่น ค่อยหล่นออก อายุก็ 4 ปี สีดาครับ 4 ปี เสียดายอยู่ดอก เฮ็ดจั่งใดได้ มันเป็นไปแบบภัยธรรมชาติครับ คันผู้ใดสิปลูกก็ให้ยกร่องนะครับ ยกร่องขึ้นสูงละดี ตอนนี้ของผมยกก็ยกแล้วล่ะ มันแบบฝนยกบ่ถือว่าสูง คิดว่ามันบ่ไหลลงขนาดนี้ มันหลายปีมา มันก็ที่มันก็อาจเป็นเสมอไปครับ ถ้าคุ้มๆ ก็ต้องยกให้สูงกว่านี้ เป็นแบบนี้ครับ ลำต้นก็เหลืองเข้าไป เริ่มเหลือง ใบก็เหลือง เฮ็ดจั่งใดได้ น้ำจะขังแบบนี้ตลอดครับ ขัง คืนก็ตกครับ หญ้าก็ยังตาย ดีมะขาม ขามต้นสวย เหลืองหมดแปลงเลยครับ ปลูกใหม่ต้องยกร่องขึ้นสูงกว่านี้ครับ แต่ต้องทำใหม่ ยกร่องสูงกว่านี้ ต้องระบายน้ำออกให้ได้ มันสิเหลืองไปเลย หมากดก หมากเป็นก็เหลือง แล้วก็หล่น สิ้นสุดน้ำมันก็มา นี่นะครับ มันระบายออกนี่บ่ได้ครับ นี่นะ น้ำนี่ขัง ออกมาป่าอ้อยนี่นะครับ ช่วงน้ำขังมานี่ เหลืองแบบ ว่ามันเหลืองแบบว่าแก่เลยครับ เหลืองตามน้ำ ฝนดี ภัยธรรมชาติมาเยือน สู้ๆ ต่อไป ผู้ใดสิเฮ็ดก็ยกร่องนะครับ ขอแนะนำคือให้ยกร่องสูงๆ ถ้าที่คุ้มๆ ยกร่องเลยครับ ยกร่องขึ้น ยกร่อง สวัสดีครับ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ